คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมใช่ไหม Richmanshop เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยใช้แค่ UID สุดสะดวกไม่ว่าเติมในเว็บหรือแอดไลน์และยังรับ coin ลดได้สูงสุด 25%อีกทั้งผ่อนชำระได้ 10 เดือน และมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ที่ Richmanshop สวัสดีครับกลับมาพบกับ SpaceUnicorn กันอีกแล้วนะครับ ตัวละครใหม่อย่าง Dialyn หรือที่บางคนเรียกกันว่าน้องโอริโอเนี่ยก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นตัวที่เหมือนจะงงนะ แต่พอได้เล่นแล้วไม่งงเลยครับ ตัวของ Dialyn เนี่ยเป็นตัวละคร rank S สาย stun ธาตุกายภาพ แล้วก็อยู่ faction หน่วยงานกำกับดูแล campus ครับ Dialyn เนี่ยเป็นตัว stun ที่มาอัปเกรดทีมหลาย ๆ ทีมให้เก่งขึ้นเลยนะ เพราะเขาเนี่ยมี buff ที่ใช้งานง่ายไม่เฉพาะทางแล้วก็ยังอัปเกรดสกิลต่อเนื่องให้เป็น ulti หรือว่าเรียกใช้งาน ulti ของเพื่อนได้เลยแบบที่ไม่ต้องเสียเดซิเบลเลยครับ ทีมของ Dialyn เนี่ยก็จะเน้นไปที่ทีมสายโจมตีรุนแรงแล้วก็สายตัดสะบั้นเนาะไม่ว่าจะเป็น SNB อาจารย์อี้ชวน เจยิทาริฮิวโกอันนี้ก็แรงขึ้นจริงๆครับ แต่ว่าจะแรงมากแรงน้อยเนี่ยขึ้นอยู่ที่แต่ละทีมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปพูดในส่วนของการจัดทีมนะ ส่วนทีมที่ใส่ไปแล้วไม่แตกต่างกับทีมเก่า หรือว่าแรงเท่าเดิมเนี่ยมันก็มีนะครับ อย่างทีมของซีแล้วก็ออฟฟี่เนี่ยเราใส่ Dialyn ไปแทนแอสตาตรงนี้เนี่ยไม่แตกต่างกันเลยครับเราก็จะได้โยกแอสตาเนี่ยไปใส่ในทีมอื่นได้อย่างสบายใจด้วยนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆ ชอบคลิปของช่อง SpaceUnicorn แล้วเพื่อนๆ อยากสนับสนุน Space U แล้วก็เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ครับ ถ้าหากว่ากดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยยังอยากสนับสนุน Space U ต่อ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของเพื่อนๆได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ Dialyn กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยครับ การที่ตัวของ Dialyn เขาแปลงค่า crit rate ไปเป็น Impact เนี่ย มันทำให้ตัวเขาอะได้ Impact เพิ่มตั้ง 100 แต้มเลยนะ ในกรณีที่เราทำ crit rate ถึง 100%เนี่ย แล้วพอเรามี crit rate ถึง 100%เราก็จะตีติด crit ตลอดเวลาใช่ไหม แล้วตัวของ Dialyn เนี่ยเขาก็มี buff ความเสียหายของสกิล EX ของตัวเองด้วยนะ ที่มันจะแรงตามค่า stat ของเพื่อนที่เป็น DPS ในทีมนะครับ เลยทำให้ Dialyn เนี่ยเขาเป็นตัว stun ที่พอจะมี damage อยู่บ้างนะ ต่อมาครับ buff ของ Dialyn เนี่ยมันไม่เฉพาะทางเลยครับทำให้จัดทีมง่ายไปได้หลายทีมเลย buff ของเขาก็จะมีทั้งเพิ่มระยะเวลา stun 2 วิ เพิ่มตัวคูณ damage stun 30%และไอการเพิ่มระยะเวลา stun กับตัวคูณ damage stun เนี่ยเราจะต้องใช้สกิล EX ท่ากระดาษให้โดนมอนนะเขาถึงจะแปะให้ แต่การเพิ่มความเสียหายอีก 40%เนี่ย ตรงนี้เนี่ยแค่ใช้สกิลค้อนไป 1 ทีก็แปะได้เลยครับ เพื่อบางทีเราไม่อยากจะเสียพลังงานเยอะๆในการตีกีกี้ไง เราก็ให้ Dialyn เนี่ยกดสกิล EX ไป 1 ที คือใช้ท่าค้อนตีไป 1 ที แบบนี้ก็จะช่วยประหยัดพลังงานให้กับเราได้เยอะเลยครับ และสุดท้ายครับ การอัปเกรดสกิลต่อเนื่องของเพื่อนในทีมให้เป็น ulti หรือเรียกใช้ ulti ของเพื่อนได้โดยที่ไม่เสียเดซิเบลเลยเนี่ย อันนี้ยิ่งเป็นตัวละครที่ ulti แรงๆอย่างอี้ชวน หรือตัวที่ต้องใช้ ulti ในการเก็บ stack อย่าง SNB อันเนี้ยมันก็จะช่วยเร่ง damage ได้ดีเลยครับ และตัวในครึ่งหลังอย่างพี่บันเย็นเนี่ยเขาก็ใช้ ulti ในการเก็บเกจมารัว skill ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ใหญ่หลวงมากเลยครับก็คือ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีอาวุธประจำตัวใช้งานเนี่ยมันปั้นตัวยากมาก <laughs> แบบมากๆเลยนะครับ โดยผมจะแยกประเด็นออกเป็น 2 ประเด็นนะหนึ่งก็คือการที่เราจะใช้อาวุธประจำตัว rank A แล้วมีค่า crit rate ให้ได้ 100%เนี่ยมันลำบากมากๆครับ เราเนี่ยต้องตี disc slot ที่ 1 2 3 5 แล้วก็ 6 ทั้ง 5 ชิ้นนะครับ อย่างน้อยเนี่ยต้องตีให้ลง crit rate อย่างน้อยชิ้นละ 3 ครั้งอ่ะผมตีจนเงินเดนนี่ผมหมดเลย ผมก็ยังได้ชิ้นที่ลง crit rate 3 ครั้งมาแค่ชิ้นเดียวเอง ที่เหลือเนี่ย2ครั้งหมดเลยนะครับ อันนี้แบบมันยากจริงๆครับ อันนี้นี่คือในกรณีที่เราใส่เซต2ชิ้นเป็น Woodpecker แล้วด้วยนะ ถ้าหากว่าไม่ใช้ Woodpecker เนี่ยก็ลบไปอีก 8%ครับ ซึ่งตี 1 ครั้งเนี่ยมันจะได้ crit rate อยู่ที่ 2.4%ตี 3 ครั้งก็จะได้ 7.2 ไม่พออีก เราก็ต้องตีให้ได้ 4 ครั้ง ก็จะได้เท่ากับ 9.6%เท่ากับว่าต้องมี 4 ชิ้นครับที่ลง crit rate 4 ครั้ง และ 1 ชิ้นที่ลง crit rate 3 ครั้งสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Woodpecker นะครับ อันนี้คือลำบากมากจริงๆครับ คนที่ทำได้เนี่ย เป็นยอดมนุษย์เลยนะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันนี้คือในกรณีที่ไม่ใส่ประจำตัวนะ ถ้าใส่ประจำตัวเนี่ยก็จะชิวๆปั้นตัวสบายเลยครับ ประเด็นที่2ครับสำหรับคนที่ไม่มีประจำตัวเนี่ยเราจะประสบพบเจอกันได้บ่อยๆเลยเนาะก็คือ ถ้าเราใช้ disc slot ที่ 6 เป็น Impact ครับ พลังงานมันจะแอบไม่พอ แล้วมันจะมีบางจังหวะไงที่เราไม่ได้ดูพลังงาน Dialyn ให้ดีๆนะครับ แล้วเราก็รัว skill ไป skill เนี่ย มันจะไปไม่ถึง skill EX ท่ากระดาษครับ เพราะว่าถ้าเราไปไม่ถึงท่ากระดาษเนี่ย เราก็จะไม่ได้ buff ครับ ที่จะเพิ่มระยะเวลา stun 2 วิ แล้วก็ตัวคูณ damage stun อีก 30%นะ แต่ถ้าเราใส่ฟื้นพลังงานเนี่ย มันก็จะ stun ช้าอีกใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหามากครับ ถ้าเราใส่เป็น Impact เนี่ย เราก็เล็งให้ดีๆก่อนครับ กะว่าพลังงานมันพอแล้ว ค่อยรัว skill อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าหากว่าเป็นช่วงเหม่อๆเนี่ย กดเพลินๆผมก็เป็นบ่อยเลยนะ ที่พลังงานไม่พอไปถึงท่ากระดาษเนี่ย และข้อเสียสุดท้ายนะครับ ระยะเวลา stun ที่มันเพิ่มมา 2 วิเนี่ย มันไม่นับรวมกับของไลเตอร์ อันนี้เนี่ยเรารู้มาจาก leak อยู่แล้วเนาะเราก็เลยจะไม่เสียใจกันเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ไปเช็คมาเพิ่มนะครับ เอาให้ชัวร์นะ ผมจะขึ้นคลิปเทียบให้ดูครับ โดยที่ปกติมอนตัวนี้เนี่ยมัน stun อยู่ที่ประมาณ 12 วิกว่า 13 วิประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะแปะ buff เพิ่มเวลา stun ของ Dialyn อย่างเดียว ฝั่งขวาเนี่ยแปะทั้ง Dialyn แล้วก็ไลเตอร์นะ เราจะเห็นได้ว่ามันลุกแทบจะพร้อมกันเลยนะครับ ฝั่งของไลเตอร์จะช้ากว่านิดนึง ก็สรุปได้ว่าไม่ได้เพิ่มระยะเวลา stun นะครับ ระยะเวลา stun ที่มันเพิ่มขึ้นมาเอามารวมกันไม่ได้นะ ถ้าถามว่า Dialyn เนี่ยเหมาะกับใครจะเปิดดีไหมนะ ใครที่ขาดตัว stun ในทีมของสายโจมตีรุนแรงและสายตัดสะบั้นเนี่ยเปิดเลยครับ ใครที่ชอบเล่นสายโจมตีรุนแรงและสายตัดสะบั้นก็เปิดเลยครับ ใครที่เล็งพี่บานเย็นเอาไว้ แล้วในทีมเนี่ยนอกจากลูเซียแล้วยังไม่มีใครในใจที่จะให้อยู่ทีมพี่บานเย็นนะครับ ก็เปิดเลยครับ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยพี่บานเย็นเก็บเกรดได้ไวขึ้นแน่นอนครับ มาในส่วนของวิธีการเล่นครับ 1 ก็คือ set up skill ของตัว sup ให้เรียบร้อยแล้วสลับไปที่ Dialyn เลยครับ 2 กด skill เพื่อแปะ buff แล้วก็ stun มอน 3 ตรงนี้เนี่ยจะมี 2 กรณีนะครับ ก็คือเราจะใช้ Get Lost เพื่อเรียกใช้งาน ulti หรือจะใช้เพื่อเปิดจังหวะ stun แล้วก็อัปเกรด ulti ให้ตัวที่เข้าสนามต่อจาก Dialyn เลย การที่จะใช้ Get Lost เนี่ยก็แค่ให้แถบใต้หลอดเลือดของเราเนี่ยมันเป็นสีทองครับ แล้วก็กดปุ่มโจมตีค้าง แค่นั้นก็ใช้ Get Lost เรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นสีทองเนี่ยเรากดโจมตีค้างไปมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ในกรณีที่1เนี่ยถ้าแถบใต้หลอดเลือดของเราเป็นสีทอง แล้วเราต้องการที่จะใช้ ulti ให้กดโจมตีค้างครับ แล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการใช้ ulti ได้เลย วิธีนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะได้ใช้บ่อยเลยนะ จะใช้ในกรณีที่อยากให้ตัวสุดท้ายที่มาใช้ skill ต่อเนื่องเนี่ยเป็นตัว sup ครับ ส่วนกรณีที่2เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะได้ใช้บ่อยเลยนะ เพราะว่ามันไม่ต้องคิดเยอะครับ ผมก็ไม่อยากคิดให้ปวดหัวเนาะเราก็จะให้ Dialyn เนี่ย stun มอนตามปกติเลย ตอนที่เริ่มใช้ skill ต่อเนื่องเนี่ยให้เริ่มใช้ที่ตัว support เป็นตัวแรกครับ แล้วก็สลับไปที่ Dialyn ครับ พอใช้ skill ต่อเนื่องของ Dialyn เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงปิ้งเบาๆเนาะเราก็เลือกเป็นตัว DPS เลยครับ ตัว DPS ของเราเนี่ยก็จะได้ใช้ skill ulti ฟรี1ครั้ง แล้วถ้าเราเก็บเดซิเบลมาเต็ม ก็จะได้ใช้ ulti ต่อเนื่องหลังจากที่มันหมดหน้าต่าง skill ต่อเนื่องเราก็จะได้รัว ulti 2ครั้งเลยเนาะ และข้อสุดท้ายครับ หลังจากที่มอนหาย stun ให้กลับไปทำซ้ำที่ข้อ 2 ครับ passive ของ Dialyn เนี่ยบอกเลยว่ายาวมากๆครับ ผมสรุปแบบนี้เลยนะ เมื่อตัวของ Dialyn เนี่ยเข้าสู่สนาม เขาจะมี positive review อยู่ที่ 60 แต้ม positive review เนี่ยมันก็คือไอแถบใต้หลอดเลือดของเขานั่นแหละครับ ที่มาถึงมันจะเป็นสีฟ้าๆก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ยสามารถสะสมได้สูงสุดที่ 120 แต้มครับ และเมื่อตัวของ Dialyn ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็จะฟื้นฟูแต้ม positive review อยู่ที่ 0.5 แต้มต่อวิ และถ้าตัวของ Dialyn เนี่ยใช้ skill EX ไม่ว่าจะเป็นท่าค้อนกรรไกรหรือกระดาษโจมตีถูกศัตรูนะ เขาจะฟื้นฟู positive review ให้ 7.5 แต้มต่อท่านะครับ เมื่อเรามี positive review ถึง 90 แต้มแล้ว ไอ้แถบข้างล่างเนี่ยจากสีฟ้ามันจะเปลี่ยนเป็นสีทองครับ เมื่อมันเป็นสีทองแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถอัปเกรดสกิลต่อเนื่องของเพื่อนที่เข้าสนามต่อจาก Dialyn เนี่ยให้เป็น ulti ได้ครับ แล้วเราก็สามารถเรียกใช้งานสกิล Get Lost ได้โดยการกดปุ่มโจมตีค้าง เพื่อเลือกตัวที่เข้าสนามตัวถัดไปให้มาใช้สกิล ulti ได้ทันที โดยที่การใช้สกิล Get Lost หรือว่าอัปเกรดสกิลให้กับเพื่อนเนี่ยตัวของ Positive Review จะถูกใช้งานไป 60 แต้มครับ ต่อมาครับค่า crit rate ของ Dialyn ที่มันเกิน 50%ขึ้นมาเนี่ยทุก 1%ที่มันเกินขึ้นมาจะเพิ่มค่า Impact ให้ 2 แต้ม โดยที่จะเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ 100 แต้มก็คือเราต้องทำค่า crit rate ให้ได้ 100%นั่นแหละเนาะต่อมาครับหลังจากที่ใช้สกิล EX ท่าค้อนไปแล้วเนี่ยสกิล EX ครั้งถัดไปจะเปลี่ยนเป็นท่ากรรไกรจะมีระยะเวลาในการเปลี่ยนอยู่ 8 วินะครับและเมื่อเราใช้ท่ากรรไกรไปแล้วเนี่ยสกิล EX ครั้งถัดไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นท่ากระดาษครับก็จะมีระยะเวลาในการเปลี่ยน 8 วิเหมือนกัน และเมื่อเราใช้ท่ากระดาษโจมตีศัตรูไปแล้วเนี่ยเราจะแปะ debuff ครับที่จะทำให้ศัตรูเพิ่มระยะเวลา stun ขึ้น 2 วิแล้วก็จะมีตัวคูณ damage stun เพิ่มอีก 30% ซึ่งไอ้ buff นี้เนี่ยจะหายไปหลังจากที่ตัวศัตรูเนี่ยฟื้นฟูจากระยะเวลา stun แล้วนะ และเมื่อเพื่อนๆอัพ passive ของ Dialyn เต็มแล้วจะได้ crit rate เพิ่มขึ้นมา 14.4%แล้วก็ ATK อีก 75 แต้มครับ มาที่ความสามารถเพิ่มเติมของ Dialyn กันต่อนะครับ จะเปิดใช้งานก็ต่อเมื่อในทีมมีสายโจมตีรุนแรงหรือว่าสายตัดสะบั้นอยู่ในทีม อย่างแรกเลยก็คือสกิล EX ของ Dialyn เขาจะมี crit damage เพิ่มขึ้น 50%ครับ ต่อมาก็คือเมื่อใช้สกิล EX หรือว่า ulti เนี่ยสกิล EX จะเป็นท่าไหนก็ได้นะครับจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40%ตรงนี้เนี่ยต่อเนื่อง 15 วิ ถ้าหากว่าเราใช้ซ้ำเนี่ยก็จะเป็นการขยายระยะเวลาของ buff สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40%นะ ต่อมาก็คือสกิล EX ของ Dialyn จะเป็นสกิลท่าค้อนแล้วก็กรรไกรแล้วก็กระดาษเนี่ยเมื่อโจมตีถูกศัตรูครับจะได้ตัวคูณความเสียหายเพิ่มขึ้น โดยจะเพิ่มตามเพื่อนในทีมนะ ถ้าหากว่าเพื่อนในทีมเนี่ยเป็นสายโจมตีรุนแรงครับความเสียหายเพิ่มขึ้นก็จะเท่ากับ 320% ของ Attack ของตัวสายโจมตีรุนแรงในทีมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนในทีมเป็นสายตัดสะบั้นความเสียหายของสกิล EX เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 400%ของ Sheer Force ของสายตัดสะบั้นที่อยู่ในทีมครับ ในส่วนของการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรมากครับ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะ ก็คือเขาจะโจมตีไปข้างหน้าทั้งหมด 4 ครั้งสร้างความเสียหายกายภาพครับ แล้วก็ระหว่างที่เราใช้สกิลค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ย เมื่อเราใช้สกิลค้อนไปเราสามารถกดปุ่มโจมตีธรรมดาแทรกโจมตีไปได้ 2 ครั้งครับ ก็จะสร้างความเสียหายกายภาพ แล้วก็ได้รับการต้านทานการขัดจังหวะเพิ่มขึ้น ในส่วนของสกิลกรรไกรก็เหมือนกัน แล้วก็สกิลกระดาษก็เหมือนกันนะครับ มาที่สกิล Get Lost เนี่ย เราปกติเนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อแถบใต้หลอดเลือด มันเป็นสีทองใช่ไหม เขาก็จะอัปเกรดสกิลหรือว่าเรียกใช้งานสกิล ulti ของตัวถัดไปได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันมีไอจุดกลมๆเนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า customer complaint มีที่ 1 แต้มนะครับ ถ้ามันมี 1 แต้มเราก็เรียกการใช้งานสกิล Get Lost ได้เหมือนกัน แต่ว่าสกิลของตัวที่เข้าสนามตัวถัดไปจะไม่ถูกอัปเกรดให้เป็น ulti นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้สกิล Get Lost ก็ต่อเมื่อเวลาที่แถบมันเป็นสีทองเพื่ออัปเกรดสกิลของเพื่อนให้เป็น ulti ครับ มาที่สกิลปกติ ตรงนี้ก็จะปาวงแหวนออกไปนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพ แล้วก็ได้รับการต้านทานการขัดจังหวะเพิ่มขึ้นครับ ในส่วนของสกิล EX ที่เป็นท่าค้อนกรรไกรแล้วก็กระดาษเนี่ยจะใช้พลังงานท่าละ 25 แต้มครับ รวม 3 ท่าก็คือ 75 แต้มนั่นเอง โดยที่ท่าค้อนเนี่ยเมื่อเรากดใช้ไปแล้วจะมีระยะเวลา 8 วินะ ถ้าเรากดสกิลภายใน 8 วิต่อครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นท่ากรรไกรและท่ากรรไกรก็เหมือนกันครับ จะมีระยะเวลา 8 วิ ถ้าเรากดสกิลต่ออีก 8 วิก็จะเปลี่ยนเป็นท่ากระดาษครับ ในส่วนของสกิลต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะโจมตีไปข้างหน้าครับ สร้างความเสียหายกายภาพปริมาณมาก แล้วเมื่อจบท่านี้นะครับ จะสามารถเชื่อมต่อไปยังการโจมตีปกติครั้งที่ 4 ได้ครับ ต่อมาที่ ulti ครับเขาก็จะโจมตีไปข้างหน้าครับ สร้างความเสียหายกายภาพปริมาณมาก หลังจากท่านี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อไปยังการโจมตีปกติครั้งที่ 4 ได้เหมือนกัน แล้วการใช้ ulti เนี่ยจะทำให้ได้แต้ม Customer Complaint 1 แต้มด้วยนะ ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมตั้งให้ฟอสซิลอยู่ที่ 100%นะ เพราะเป็นของที่ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วย โดยที่เราจะสามารถหาฟอสซิลได้จากการที่ไป craft ที่ร้าน gadget นั่นเองครับ ตัวของ Hellfire ที่เป็นประจำตัวของโคเรดาเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ใช้ดีมากเลยนะครับ ใครที่มีขัดหนึ่งเนี่ยเอาไปอัพแล้วเอามาใช้ได้เลยนะ เพราะว่านอกจากที่จะช่วยเพิ่ม Impact เมื่อเราใช้สกิล EX แล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องฟื้นพลังงานอีกด้วย ขัด1เนี่ย 0.6 ต่อวิเลยนะ ยิ่งถ้าเราขัดเยอะเนี่ยก็ยิ่งช่วยเรื่องฟื้นพลังงานของเราได้เยอะเลยครับ ส่วนตัว BP กับ Steam Oven เนี่ยให้ค่า DEF พอๆกันเลย Steam Oven เนี่ยเราสามารถ craft ได้จากร้าน Gadget เหมือนกันกับ Fossil เลยครับ ถ้ามีเหลือๆในคลังนะครับ ก็อาจจะหยิบมาใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าจะไป craft แบบไม่มีเลยแล้วจะไป craft มาใช้เนี่ย ก็แนะนำเป็นฟอสซิลดีกว่าครับ ส่วน Yesterday Call ประจำตัวของ Dialyn เนี่ย อันนี้มันโดดไปขนาดนั้นก็เพราะว่าเขามีทุกอย่างที่ Dialyn ขาดเลย ไม่ว่าจะเป็น crit rate 24%ทำให้เราปั้นตัวง่ายขึ้นครับ ฟื้นพลังงาน 1.5 ต่อวิที่ขัด 1 นะ ของโคเรดาเนี่ยขัด 5 นะครับ ได้แค่ 1.2 ต่อวิเอง อันนี้เนี่ยก็ช่วยเรื่องฟื้นพลังงานได้เยอะมากเลยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานไม่พออีกนะ แล้วก็ได้ def เพิ่มขึ้นด้วยอีก 27%ครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้ stun ไวขึ้นอีก แล้วก็แจก cri damage ให้กับทั้งทีมอีก 30%ตรงนี้เนี่ยใครที่ไหวในการกดประจำตัวคือคุ้มมากเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ จะใช้ฟอสซิลหรือว่าประจำตัวของโคเรดะก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ ในส่วนของการบิวตัวละครเนี่ยแน่นอนครับ disc ที่แนะนำก็จะเป็น King of Summit ครับ เพราะว่า 2 ชิ้นเนี่ยได้ def จากการโจมตีเพิ่มขึ้น 6% 4 ชิ้นเมื่อใช้สกิล EX หรือสกิลต่อเนื่องทั้งทีมจะได้ cri damage 15%และถ้าผู้ใช้เนี่ยมี cri rate มากกว่า 50%จะได้ cri damage เพิ่มอีก 15%แล้วเราอะทำ cri rate ให้ Dialyn อยู่แล้วไง มันเกินอยู่แล้วนะครับไอ้50%เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ 100 เนาะตรงนี้เนี่ย Dialyn ก็จะแจก cri damage ให้ทั้งทีมอีก 30%แบบชิวๆเลยนะครับเซต2ชิ้นเนี่ยถ้า cri rate เราน้อยใส่2 Woodpecker ไปเลยครับ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยเติม cri rate ให้เราอีก 8%ถ้าใคร cri rate ถึง 100%แล้วนะอาจจะเพาะใช้ประจำตัวหรือว่าตี disc ลง cri rate หนักๆ ตามที่ผมได้อธิบายไปในข้อดีและข้อเสียแล้วเนี่ยจะไปใส่เป็นเซตฟื้นพลังงานอย่าง Moonlight Lullaby หรือว่า Swing Jazz ก็ได้นะครับ โดยเราจะเน้นให้ Dialyn เนี่ยเขามี cri rate 100%ครับ ถ้าทำไม่ถึงเนี่ยก็พยายามทำให้สูงที่สุดไปก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยกลับมาแก้ disc ทีหลังก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีประจำตัวมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่คนที่ไม่มีประจำตัวเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็สู้ๆนะครับ disc slot ที่ 4 เนี่ยแน่นอนครับว่าต้องเป็น cri rate อยู่แล้วนะสล็อตที่ 5 จะใส่เป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ หรือว่า pen หรือว่า ATK ก็ได้นะ หาอันที่เราตีแล้วลง cri rate เยอะที่สุดครับ สล็อตที่ 6 เนี่ยก็จะเป็น Impact ครับ sub stat เนี่ยเน้นหา cri rate ครับ ถ้าหากว่าใคร cri rate ถึง 100%แล้วเนี่ยจะหา cri damage ไว้ติดตัวก็ได้นะครับ เพิ่ม damage มานิดนึง แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเราต้องหา cri rate ให้ถึง 100%ก่อน ในส่วนของการจัดทีมเนี่ยเท่าที่ผมไปทดสอบมาเข้าไปได้หมดนะครับกับสายโจมตีรุนแรง และสายตัดสะบั้นเนี่ยแต่ทีมที่ผมแนะนำเนี่ยมี 5 ทีม เพราะว่ามันเป็นทีมที่เล่นง่ายครับและรูปแบบการเล่นค่อนข้างจะชัดเจนครับก็จะเป็นทีมอี้ชวนยิทฮาริ SNB ฮิวโก้แล้วก็ซีดกับออฟฟี่ครับในส่วนของทีมอี้ชวนเนี่ยที่มีลูเซียแล้วก็จูฟูฟูการใส่ Dialyn เข้าไปแทนจูฟูฟูจะทำให้ทีมแรงขึ้นมาที่ 5.22%ครับแรงขึ้นมาไม่เยอะนะแต่ก็เราสามารถแยกจูฟูฟูไปไว้กับทีมอื่นได้นะเพราะตัวของจูฟูฟูเนี่ยเขาเล่นง่ายใช้เวลาน้อยด้วยเนาะก็เอาไป buff cri damage ให้กับทีมอื่นได้สบายขึ้นนะต่อมาครับทีมของยิทฮาริที่มีลูเซียแล้วก็จูฟูฟูครับการใส่ Dialyn เข้าไปแทนจูฟูฟูแทบไม่ต่างกันเลยครับแรงขึ้นมาที่ 0.61% เท่านั้นเองนะแล้วก็ทีมของ SNB ที่มีแอสตาและทิกเกอร์เนี่ยการใส่ Dialyn เข้าไปจะทำให้ทีมแรงขึ้นมาที่ 1.96% ครับ แล้วมันก็ทำให้ทีมเล่นสนุกขึ้นด้วยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบให้ตัวของ S&B เล่นกับ Dialyn เนี่ยมันสนุกกว่านะ เพราะว่าตัวของ S&B เนี่ยมันจะได้ฉึบฉับฉึบฉับแบบต่อเนื่องนะครับ ต่อมาครับทีมของฮิวโก้ที่มีไลคอนแล้วก็ไลเตอร์เนี่ยการที่เราใส่ Dialyn เข้าไปแทนไลคอน จะทำให้ทีมแรงขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นครับ แรงขึ้นมาที่ 1.42% เท่านั้นเอง แต่การที่ใส่ Dialyn เข้าไปแทนไลเตอร์ครับ จะทำให้ทีมแรงขึ้นมาที่ 6.15% ตรงนี้ก็แรงขึ้นมาพอประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ Dialyn ไปแทนไลเตอร์เนี่ยก็จะคุ้มกว่านะครับ ใครที่ชอบเล่นฮิวโก้และอยากอัปเกรดทีมหรือไม่มีไลเตอร์เนี่ยตรงนี้เนี่ย Dialyn ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ต่อมาที่ทีมซีดกับออฟฟี่ที่มีแอสตาอยู่ในทีมเนี่ยการที่เราใส่ Dialyn เข้าไปแทนแอสตาครับ คือมันไม่แตกต่างกันเลยครับ เล่นได้ลื่นเหมือนกันด้วยนะ แล้วมันเป็นข้อดียังไง มันเป็นข้อดีตรงที่เราจะได้โยกแอสตาไปใส่ในทีมอื่นครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าแอสตาเขาก็เป็น sup เทพเนาะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีตัว sup แล้วก็มีทั้งซีดทั้งออฟฟี่เนี่ย การใส่ Dialyn เข้าไปก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยครับ ส่วนในทีมที่น่าจะเล่นได้แน่ๆ อันนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยครับ ก็คือเล่นกับพี่บานเย็นได้แน่ๆ Dialyn เขาก็จะไปช่วยพี่บานเย็นเก็บเกจมารัว skill ครับเร่ง damage ได้แน่นอน ส่วนทีมของเสี่ยวกวงเนี่ยจะเล่นได้ดีขนาดไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า Dialyn เนี่ยเขาช่วยเสี่ยวกวงเก็บ stack ได้แน่แหละ แต่ว่าไออีเทอร์เวลแบบใหม่เนี่ยมันแปลกๆไงคำอธิบายมันก็ยังงงๆอยู่เนาะ ผมก็เลยให้อยู่ทีมน่าจะเล่นได้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปแนวทางการปั้น และวิธีการเล่นแบบง่ายๆของ Dialyn หรือน้องโอริโอของใครหลายๆคนนะครับ ก็เป็นตัวที่มาอัปเกรดทีมสายโจมตีรุนแรงแล้วก็ทีมสายตัดสะบั้นหลายๆทีมเลยนะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลยครับ การที่เขาอัปเกรด skill ต่อเนื่องไปเป็น ulti ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นข้อดีมากๆของเขาเลยนะ แต่ติดอย่างเดียวเลย ติดตรงที่ปั้นยากมากครับสำหรับคนที่ไม่มีประจำตัวเนี่ย อันนี้แบบทรมานจริงๆ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ